สวัสดีครับผมเรามาพบกับ Sim Company Thailand by SNRU อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาพบกับนนท์นะครับก็วันนี้นนท์จะพูดถึงเรื่องการซื้อของมาขายอย่างไรให้ได้กำไรมากที่สุดนะครับผมอย่างการซื้อของเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนเลยว่าสินค้าของเราเนี่ย หรือสินค้าในตลาดเนี่ย ถ้าเกิดเป็นสินค้าที่ติดดาวเนี่ยหรือมีดาวเนี่ยมันจะมีราคาที่สูงแล้วก็ทำให้เราขายได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วมากขึ้นนะครับผมอย่างเช่นง่ายๆเลยนะครับผม อย่างสินค้าติดดาวเนี่ยจะเป็นพวกสินค้าที่มีดาวอย่างนี้นะผมตามการวิจัยหรือการ research ขึ้นมานะครับผมมันก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาว สี่ ดาว ห้า ดาว ประมาณนี้เป็นต้นไปนะครับผมอ่าอย่างเช่นนนทำธุรทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผมนนมี electronic store ค่อนข้างมากนะครับผมนนก็จะไปเช็คราคาก่อนเลยนะครับผมว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างใน electronic store จะมีของทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมด หก ชิ้นนะครับผม แต่ที่นนสนใจจะขายจริงๆ จะมีอยู่ สาม ชิ้นก็คือ television มีทีวี มอนิเตอร์ จอ คอมพิวเตอร์ แล้วก็สมาร์ทโฟนนะผมมีแค่ สาม อย่างนี้ที่นนสนใจนะครับผมนนก็จะมาดูก่อนเลยว่า อันไหนเนี่ยมีความต้องการหรือ demand ที่สูงที่สุดนะครับผมก็จะมาดูตัวทีวีเนี่ยมี demand ที่ very high ส่วนมอนิเตอร์ก็ very high ส่วนสมาร์ทโฟนก็อยู่ที่ high นะครับผมตัวนี้ก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะขาย demand หรือความต้องการซื้อเนี่ยถ้าเกิดว่ายิ่งมากเท่าไหร่ของที่เรามาวางขายก็ยิ่งจะขายหมดเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมต่อมาก็คือ average price average price ก็คือตัวราคาสูงที่สุดนะครับผมในการที่เราจะตั้งราคาขายได้ต่อชิ้นนะครับผมหรือเราจะขายน้อยกว่านี้ก็ได้หรือขายมากกว่านี้ก็ได้อยู่ที่ความพึงพอใจของเรานะครับผมถ้าราคาสูงกว่าตัว average price ตัวเวลาในการขายก็จะนานมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเราตั้งราคาต่ำกว่า average price ของที่เราขายไปก็จะขายหมดเร็วขึ้นอย่างนี้นะครับผมส่วนนั้นที่ข้างบนเนี่ยก็คือ stock ก็คือของที่อยู่ในสต็อกของเรานะครับผมตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลยโอเคหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากรู้ว่าราคาสินค้าเนี่ยขึ้นลงยังไงบ้างในแต่ละวันให้เพื่อนๆกดที่ตัวสินค้าแล้วเพื่อนก็เลื่อนมาดูกราฟนะครับผมมันจะมีกราฟบอกนะครับผมส่วนแถบนี้คือราคาส่วนอีกแถบหนึ่งด้านหน้าด้านนอนก็คือวันที่นะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ด นะครับผมวันที่แปดวันที่สิบสองอย่างนี้นะครับผมส่วนตัวนี้คือกราฟ demand นะครับผมก็จะบอกว่าตอนนี้นะในวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยมันอยู่ในราคาที่ เจ็ดร้อย เจ็ดสิบเก้า เหรียญนะครับผมส่วนในวันที่ แปด นะครับผมก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญนี้ครับผมตัวเส้นสีเขียวเนี่ยก็คือกราฟนะครับผมตัวราคาของสินค้าส่วนในพื้นที่สีน้ำเงินเนี่ยก็คือ ความต้องการซื้อนะครับผมหรือ demand นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่กราฟสีเขียวเนี่ยสูงกว่าตัว demand นะครับผมมันจะทำให้การขายเนี่ยยากขึ้นนะครับผมหรือทำให้การระบายสินค้านั้นช้าลง ถ้าผมถ้าเกิดว่าสินถ้าเกิดว่ากราฟราคาเนี่ยอยู่ในตัว demand เนี่ยก็จะทำให้สินค้าเราขายได้เร็วขึ้นนะครับผม อย่างปัจจุบันเนี่ยราคาตกลงมาอยู่ที่เท่านี้นะครับผมอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญนะครับผม อ่าโอเค วิธีการเช็คราคาง่ายๆนะครับผมนุนสนใจสินค้า สาม อย่างนี้นุนก็จะซื้อสินค้าทั้งสามนี้ทั้งสามอย่างนี้มาเลยนะครับผมอ่าอันดับแรกนะครับผมนุนก็จะเข้ามาที่ Exchange นะครับผมก็เข้ามาแล้วแล้วก็คลิกที่สมาร์ทโฟนนุนก็มาดูในตลาดว่าตอนเนี้ยมีราคาไหนบ้างอย่างตัวล่าสุดเนี่ยหกมีสินค้า หก ชิ้นนะครับผมจากบริษัทนี้นี่คือชื่อบริษัทนะครับผมแล้วก็เขาขายอยู่ที่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ อ่าต่อมาดูสินค้าติดดาวมีทั้งหมด สามสิบเก้า ชิ้น ขายโดยบริษัทนี้นะครับผม มีราคาอยู่ที่ หกร้อย เหรียญนะครับผมต่อ unit เราสามารถส่งข้อความไปหาเขาโดยตรงได้นะครับผมทำเป็นการคู่ค้าหรือเป็นคู่สัญญากันได้นะครับผมแล้วก็คลิกที่ตัวนี้แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับผมว่าอะไรก็ได้ เช่นแบบ hi อย่างนี้เป็นต้นอะไรก็พิมพ์อะไรก็คุยกันได้หมดเลยนะครับผมแต่อันนี้นนจะไม่คุย <laughs> โอเคนนจะซื้อจากตลาดกลางเลยนะครับผมเพื่อความง่าย อ่าก็นนก็มาเลื่อนดูนนอยากได้สินค้าตัวนี้ นะครับผมสองดาว ทั้งหมด นั่นสินค้าสองดาวนะผมซึ่งราคาสินค้าของดาวเนี่ยมันเขาขายอยู่ที่หกร้อยห้าเหรียญส่วนสินค้าหนึ่งดาวขายที่หก หกร้อยเหรียญห่างกันอยู่ห้าเหรียญห่างกันไม่มากนนว่าสินค้าสองดาวน่าสนใจกว่านนก็จะมากดที่ตัวนี้เลยนะครับผมเลือกคุณภาพสินค้านะครับผมถ้าเราคลิกหนึ่งดาวเนี่ยมันก็จะมีหนึ่งดาวมาให้ไล่ตามระดับนะครับผมแต่เราต้องการสองดาวเราจะข้ามหนึ่งดาวไปเลยนะครับผมเราก็จะซื้อมาก่อนหนึ่งชิ้นฟึบ enter หกร้อยห้าเหรียญก็จะบอกว่าคุณได้ซื้อสินค้าสมาร์ทโฟนไปแล้วในราคาหกร้อยห้าเหรียญเรียบร้อยอ่ะต่อมาก็มาดูที่มอนิเตอร์ มอนิเตอร์นุนว่า ความคุ้มทุนของมัน ยากจังแฮะสามดาว อ่ะ เอาง่ายๆนุนต้องการสินค้าสามดาว กดมาหนึ่งชิ้นปุ๊บอ่ะบอกไปแล้วคุณได้ซื้อมอนิเตอร์ในราคาห้าร้อยสี่สิบเหรียญโอเค ต่อมา television หรือทีวี นุนก็จะมาเช็คดูอ่ะโอเคมีสินค้าสามดาวน่าสนใจ ราคาห่างกันมากไหมไม่มากเท่าไหร่ ก็ คลิกไปเลยหนึ่งดาวก็ได้สองดาวก็ได้ปึ๊บหนึ่งชิ้นปึ๊บซื้อมาแล้ว ทีนี้นุนจะเอาสินค้าทั้งหมดมาเช็คในสต็อกนะครับผมตึ๊บอ่าคลิกไปหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็เช็คในที่ average price นะครับผมเจ็ดเจ็ดสี่ส่วน ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งส่วนตัวทีวีนะครับผมอยู่ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์อ่าทีนี้เรามาดูตัวนี้กันเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าไปใกล้ๆ ปึ๊บ อ่า ตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยเราขายไปอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่เหรียญนะครับผมมันจะบอกว่ากำไร Profit per unit ก็คือกำไรต่อชิ้นเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ เหรียญนะครับผมหักค่าแรงงานค่านู่นนี่นั่นออกไปแล้ว มันจะได้กำไรอยู่ที่ ห้าสิบหก เหรียญต่อชิ้นนะครับผม แล้วก็จะใช้เวลาขายทั้งหมด สิบ นาที ยี่สิบสาม วินะครับผม เสร็จภายใน หนึ่งทุ่มยี่สิบห้า นะครับผม แล้วนนท์ก็จะลงมาเช็ค อันนี้สมาร์ทโฟนได้กำไร ห้าสิบหก เหรียญ ต่อมามอนิเตอร์ได้กำไร หกสิบสาม เหรียญ ต่อมา ทีวีได้กำไร ห้าสิบสาม เหรียญ อ่า แล้วก็มาเช็คดูละ เรารู้สึกว่า ตัวที่น่าจะได้กำไรเยอะที่สุด น่าจะเป็นมอนิเตอร์นะครับผม เราก็จะมาเลือกซื้อที่มอนิเตอร์ แต่ก่อนที่เราจะซื้อ ก่อนที่เราจะซื้อมอนิเตอร์ เราก็สามารถมาตั้งราคา price ดูเล่นๆได้นะครับผม ว่าเราขายในราคาไหนจะได้กำไรสูงที่สุดนะครับผม แล้วก็ค่อยๆคลิกไปเรื่อยๆนะครับผม เผื่อมันจะได้ในราคาที่สูงกว่ากว่าที่ average price ตั้งมา แต่เราก็จะต้องแลกมากับเวลานะครับผมที่เราจะเสียไปนะครับผมที่มันต้องขายนั้นขึ้น แต่ถ้าเพื่อเงินส่วนนี้เราไม่คิดเล็กคิดน้อยเราก็เอาเลยก็ได้นะครับผม โอเค แต่นนจะขอเลือกตามราคา average price ที่เขาตั้งมานะครับผมเอาเป็น เจ็ดหนึ่งสอง ฟึบอ่าโอเค อยู่ที่ หกสิบสี่ เหรียญ โอเค นนก็จะซื้อมอนิเตอร์มานะครับผม เจ็ดหนึ่งสอง โอเค นนมี Electronic Store อยู่ทั้งหมด เจ็ด สาขานะครับผม นนก็จะซื้อมาทั้งหมด เจ็ดร้อย ชิ้น อ่า เป็นมอนิเตอร์ สาม ดาว ซื้อมาเลย เจ็ดร้อย ชิ้น เป็นราคาทั้งหมด สามแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับผม นนมีเงินทั้งหมดอยู่ หนึ่ง ล้านเหรียญก็ไม่มีปัญหาซื้อมาเลย ฟึบ อ่า พอนนซื้อเสร็จแล้ว นนก็จะมาตั้งขาย เลยนะครับผม หนึ่งร้อยหนึ่ง ชิ้น อยู่ที่ เจ็ดหนึ่งสอง ถ้าเราขี้เกียจพิมพ์ทีละอันแล้วก็ copy ไปเลย กด start มันจะบอกว่าใช้เวลาขายทั้งหมด สิบหก ชั่วโมง เสร็จตอนเที่ยงนะ โอเค แล้วก็ start ไปเลย ฟึบ อ่า ต่อมา หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขี้เกียจคลิกนะครับผม เพื่อนๆซื้อมาแล้วจะมีสาขาเดียวเพื่อนๆสามารถกดที่ all ได้เลยนะครับผม มันก็จะเอาสินค้าทั้งหมดในสต็อกลงมาขายให้ แล้วก็วางราคาไปแล้วก็กดขาย ครับผมสำหรับ อี พี หก ในการขายสินค้าอย่างไรให้ได้กำไรสูงสุดนั้นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม Facebook และ Instagram ของพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย